โอภาสหอมนาน ขอบคุณโค้ชผู้สอนงานนะคะ โค้ช ต้าโค้ชพลอย โค้ชกันโค้ชเงียบนะคะ แล้วก็โค้ชในสายงานทุกๆคนเลยนะคะ ก็แนะนำตัวนิดนึงนะคะออนเองนะคะก็รับราชการนะคะเป็นคุณครูนะคะ อยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็รับราชการเนี่ยมา ตอนนี้นะคะ 15 ปีแล้วนะคะ ก็เป็นคุณครูนะคะ ระดับคศ3นะคะเขาเรียกว่าระดับชำนาญการพิเศษนะคะ หรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนก็เรียกว่า C8 นั่นเองนะคะ ออนเองนะคะก็เป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่ลูก3นะคะ แล้วก็ได้รับโอกาสนะคะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยนะคะ มีใครอยากได้รับโอกาสเหมือนออนไหมคะนะคะ ก็คงไม่อยากมีเนาะแล้วก็ออนเองนะคะ ก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่พยายามเนี่ยหาอะไรทำเพิ่ม เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยอยากจะเป็นฮีโร่นะคะของลูกๆ แล้วก็เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยนะคะออนเองเนี่ยก็ อยากจะทำให้ลูกๆเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีนะคะ ที่มีออนเนี่ยเป็นแม่นะคะออนก็เลยมองหานะคะ ธุรกิจหรือว่ามองหาอะไรก็ได้นะคะ ที่มันจะสามารถมีรายได้เนี่ยเพิ่มเข้ามานะคะ ในครอบครัวของออนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ออนก็อยากจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ก็คือมีหลักคิดนะคะ4หลักคิดก้าวสู่ความสำเร็จ4หลักคิดก้าวสู่ New Aquamarine นั่นเองนะคะ4หลักคิดเนี้ยมีอะไรบ้างนะคะออนก็อยากจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะ ได้รู้นะคะวันนี้นะคะ หลักคิดที่1เลยนะคะ ธุรกิจเนี้ยนะคะ คือธุรกิจระยะยาวนะคะ เพื่อนๆ ออนมองว่านะคะ รับราชการเนี่ย30 ปีเนี่ยด้วยความที่ออนเนี่ยเป็นคุณครูนะคะ คุณครูคอมพิวเตอร์นะคะ ก็จะดูในเรื่องเกี่ยวกับสารสนเทศของโรงเรียนทั้งหมดเลยนะคะออนสามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าแต่ละคนเนี่ยนะคะมี เขาเรียกว่าเงินเดือนหรือว่ารายได้ประมาณที่เท่าไหร่ 30 ปีในการรับราชการเนี่ยค่ะเพื่อนๆรายได้อยู่ที่ประมาณสัก 50,000 บาทนะคะ แต่ว่าออนก็มองว่าใน3 ปีที่ออนเนี่ยทำธุรกิจ Legacy มาเนี่ยนะคะที่เป็นที่ออน move เป็น Aquamarine เนี่ยนะคะ เงินเดือนเนี่ยอยู่ประมาณเกือบ 40,000 บาทเลยเพื่อนๆนะคะสำหรับตัวออนเองอ่ะมันอาจจะดูช้านะคะในโลกของ Legacy แต่มันดูเร็วในโลกของงานข้างนอกนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆตั้งเป้าหมายไปเลยนะคะว่า 3-5 ปีเนี้ยทุกๆคนเนี่ยสามารถมีรายได้หลักแสนได้แน่นอนนะคะออนเนี่ยได้ฟังแนวคิดนะคะ แบบนี้นะคะมาตั้งแต่แรกๆที่ออนเข้าสู่ธุรกิจนี้เลยนะคะก็คือมันเป็นธุรกิจระยะยาวนะคะเป็น long term business นะคะไม่ใช่ long time นะคะเพื่อนๆวันหนึ่งเนี่ยเราถักทอผู้บริโภคไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเติบโตแล้วก็มีรายได้ด้วยนะคะสิ่งหนึ่งเลยก็คือออนก็ถูกปลูกฝังมาเสมอว่าธุรกิจนี้มันคือ2สายงานค่ะเพื่อนๆวันหนึ่งที่เราเนี่ยทำไปเรื่อยๆเราก็อาจจะเจอนะคะ star ทั้ง2สายงานของเรานะคะ2เลยนะคะเพื่อนๆธุรกิจนี้มาก่อนมาหลังแซงกันได้ค่ะเพื่อนๆจะเห็นว่านะคะในสายงานของออนเนี่ยสามารถมีนะคะ ทีมงานที่สามารถเติบโตนะคะกว่าออนมากๆเลยนะคะก็อย่างเช่นรหัสแรกนะคะก็คือพี่ดอนนะคะตอนนี้เป็น Amethyst Q3 แล้วนะคะพี่ดอนเองเนี่ยเป็น เขาเรียกว่าทีมงานที่พี่โอเนี่ยเป็น upline นะคะเพจลงมาแต่ออนก็ดูแลกันมานะคะ3ปีแล้วนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของการประสบความสำเร็จของเขาด้วยนะคะคนที่2ก็คือหมามิปุ้ยนะคะหมามิปุ้ยเนี่ยเป็นลูกสาวคนแรกลูกสาวคนโตนะคะก็เป็นตอนนี้ก็สามารถ move เป็น Aquamarine นะคะได้นะคะสามารถแซงออนไปได้นะคะในการเติบโตนะคะอีกคนนึงเลยนะคะก็คือน้องมดปริศนานะคะคนสวยของเรานะคะก็ คนนี้นะคะก็เพิ่งเข้ามานะคะแล้วก็สามารถเนี่ยที่จะเป็น Aquamarine นะคะธุรกิจเนี้ย ออนมองว่านะคะทีมงานที่ move ในตำแหน่งเนี่ยหลายรหัสเลยนะคะเพื่อนๆจะเห็นว่า move ก่อนออนเลยมันเป็นธุรกิจที่ดีที่สามารถมาก่อนมาหลังแซงกันได้รายได้นะคะที่เพราะว่าออนมองว่ารายได้ที่ ไม่จำกัดเพดานก็คือค่าแนะนำแล้วก็ค่า matching ยิ่งเรานะคะสร้างนะคะทีมงานนะคะให้มีรายได้และเติบโตมากเท่าไหร่นะคะเราเนี่ยก็จะเติบโตด้วยเช่นกันนะคะก็ ข้อนี้นะคะก็คือสำคัญมากๆเลยนะคะต่อไปนะคะข้อ3เลยเพื่อนๆทำงานพื้นฐานรอบใหม่ นะคะ จริงๆแล้วอ่ะออนก็มองว่า เราอ่ะนะคะถ้าไม่เจอจุดใหม่อาจจะเจอจุดจบออนนะคะไม่อยากเจอจุดจบก็เลยต้องทำจุดใหม่นะคะก็จุดนี้นะคะก็เป็นจุดที่เขาเรียกว่าอาจจะไม่ใหม่มากนะเพื่อนๆก็เป็นจุดของครูฝนนะคะครูฝนเองก็เข้ามาได้สักระยะหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆทราบไหมคะว่าช่วงโควิดเนี่ยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะช่วงโควิดทำให้พวกเราเนี่ยนะคะสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะครูฝนเองนะคะก็ มีเวลาแล้วก็มาตั้งใจนะคะในธุรกิจของเรานะคะแล้วก็เป็นผลลัพธ์นะคะของรีบอร์นะคะแล้วครูฝนเองเนี่ยก็สามารถที่จะ maintain ตัวเองเนี่ยให้มีหุ่นที่ดีนะคะแล้วก็ healthy มากๆเลยจนทำให้นะคะ มีเพื่อนๆนะคะที่กำลังมองเขาอยู่หรือว่าติดตาม Facebook เขาอยู่เนี่ยสามารถที่จะมาทักนะคะมา inbox เขานะคะเพื่อที่จะถามไถ่ถามเขาว่าเขาทำอะไรมานะคะเพื่อนคนนั้นก็คือคุณสองนะคะคุณสองเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของนะคะธุรกิจอยู่ที่นครปฐมนะคะแล้วก็ทำงานหลายอย่างมากคุณสองนะคะก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่เป็นจุดใหม่ที่ออนนะคะกับครูฝนเนี่ยได้มีโอกาสดูแลเขานะคะวันหนึ่งที่เขาทักครูฝนมาทำให้ครูฝนเนี่ยไปปรากฏกายให้เขาเห็นนะคะแล้ววันนั้นนะคะก็ทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจนะคะที่จะซื้อรีบอร์นนะคะ3เซตนะคะแล้วออนก็ได้มีโอกาสติดตามเขา coaching เขาดูแลเขาในเรื่องของ การติดตามรีบอร์นแล้วก็ในเรื่องของธุรกิจด้วยนะคะที่สำคัญเลยออนตามเขานะคะด้วย5ตามนะคะก็คือตามด้วยโค้ชนะคะออนก็ได้มีโอกาสนะคะให้ โค้ชเนี่ยนะคะเปิดใจเขาอีกครั้งหนึ่งผ่านซูมนะคะโดยให้พี่โอนะคะผ่านเปิดใจเขาผ่านซูมแล้วก็ให้พี่ต้าเนี่ยได้เพิ่มความมั่นใจให้เขาด้วยนะคะผ่านซูมเหมือนกันนะคะทำให้ภาพที่ ในใจเขาเนี่ยใหญ่ขึ้นนะคะแล้วนะคะออนนะคะก็ยังนะคะมีโอกาสนะคะที่จะไปทำงานออฟไลน์กับเขานะคะโดยที่ออนเนี่ยกับครูฝนก็ได้เดินทางนะคะไป follow เขาที่นครปฐมนะคะออนมองว่าการทำออนไลน์เนี่ยมันก็สามารถทำได้นะแต่ว่าการทำออฟไลน์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย มีความยั่งยืนนะคะแล้วก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทีมงานด้วยออนก็เลยนะคะไปหาเขาแล้วก็เขาเนี่ยชวนให้เขาเนี่ยค่ะ ทำโปรเจกต์ไขมันแลกเงินบอกสิทธิประโยชน์5คุ้มกับเขานะคะสอนให้เขาทำกระดาษ8นาทีนะคะเปิดโอกาสทางรายได้ใน Legacy ให้เขาแล้วก็ ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนกลายเป็นคนผอมอะไรอย่างนี้ทำให้เขาเนี่ยเป็นผลลัพธ์ของรีบอร์นมากๆเลยทำให้เขาสามารถที่จะเอาผลลัพธ์ตัวเองเนี่ยแตกลายสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นชาไทยนะคะของเขาเองอ่ะโดยส่วนตัวของเขาเองนะคะ25เซตเลยนะคะแล้วก็มีสินค้าอื่นๆไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ fat burn อะไรก็แล้วแต่นะคะที่เราเนี่ยพยายามนะคะให้เขาเนี่ยเป็นผลลัพธ์ทำให้นะคะในเดือนนี้นะคะเขาก็มีนะคะ volume ขึ้นมาเนี่ยนี่เพิ่ง cap มาวันนี้เลยนะคะ volume ของเขาเนี่ยซ้ายขวาของเขาเนี่ยซ้าย 16,000 ขวาประมาณ 14,000 เลยทีเดียวนะคะก็เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากๆนะคะแล้วก็เรานะคะสองคนนะคะกับทีมงานเนี่ยกับครูฝนแล้วก็น้องสองเนี่ยก็ตั้งเป้าหมาย2วันนี้ลุยให้เต็มที่นะคะก็จะ คิดว่านะคะจะสามารถ move ทีเดียวเลย3 pin นะคะจากโทปาร์ตไป Peridot Manager เลยนะคะก็น่าตื่นเต้นมากๆเลยสำหรับนะคะจุดนี้นะคะต่อไปนะคะก็เป็นข้อที่4นะคะลุยทุกจุดทั้งซ้ายและขวา นะคะลุยทุกจุดทั้งซ้ายและขวาหมายความว่านะคะ ก็คือเรานะคะก็เป็นเขาเรียกว่าลุยกับทีมงานทั้งซ้ายและขวาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ upline เพจลงมาหรือคนที่ตัวเราเองเนี่ยแนะนำมานะคะเพราะออนมองว่าทุกจุดที่อยู่ใต้เราเนี่ยนะคะเป็นลูกของเรานะคะเป็นเราเองเนี่ยก็อยากจะให้คนที่อยู่ใต้เราเนี่ยนะคะรู้สึกโชคดีนะคะที่เรามีเราเนี่ยเป็น upline เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะเราอ่ะก็พยายามลุยเนื้องานกับเขาดูแลเขา take care เขาทุกๆคนนะคะที่อยู่ใต้สายงานของออนนะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่เป็นสายเลือดของออนเองนะคะหรือเป็นคนที่ upline เพจคนลงมานะคะเราก็ทำด้วยใจเราก็จับมือไปด้วยกันนะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะนอกจากทำสองสายงานด้วยพาทีมงานทำสองสายงานแล้วนะคะออนเองเนี่ยก็ยังเขาเรียกว่า มาดูแลตัวเองในรอบใหม่นะคะก็มาดูแลตัวเองด้วย Reborn นะคะแล้วก็พยายามเนี่ยมียอดโฮนะคะเพื่อที่จะ support หรือว่าช่วยเหลือทีมงานหรือว่าทำให้เราเนี่ย ไปถึงเป้าหมายได้นะคะจากที่ก่อนหน้าโควิดเนี่ยออนก็ด้วย ยอดโฮของเราเนี่ยอาจจะเป็นต่อเดือนเนี่ยอาจจะ 5,000 ถึง 7,000 PV นะคะแต่ว่าในช่วงที่ออนลุยเนื้องานนะคะแล้วก็ทำเนื้องานที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทำให้ออนเนี่ยสามารถมียอดโฮนะคะ 15,000 ถึง 20,000 เลยทีเดียวนะคะก็ด้วยการที่เราเนี่ย พยายามนะคะมียอดโฮให้เยอะๆนะคะเราก็จะได้ move ด้วยแล้วก็จะได้ช่วยทีมงานได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้นะคะการทำเนื้องานต่างๆเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะคะว่า4นะคะ4เคล็ดลับของออนเนี่ยสามารถที่จะนำไปปรับใช้กับเพื่อนๆได้ยังไงนะคะนี่ก็เป็นนะคะแนวทางนะคะที่จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ย move เป็น Aquamarine ได้เหมือนออนนะคะจริงๆแล้วนะคะก็เราก็ทำทุกจุดทำทุกวันนะคะให้เหมือนกับวันปิดยอดนั่นแหละค่ะมันทำให้เดือนนี้นะคะเราก็ fight กับ
ดีเข้าไอเก่า
มีเป้าหมายกับทีมงานแล้วก็ fight กับตัวเองด้วยนะคะก็ฝากนะคะก็เป็นนะคะคำคมนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะ ที่กำลังลุยอยู่นะคะไม่ว่าจะอยากเป็น Aquamarine หรือว่าอยากจะเป็นตำแหน่งอะไรก็แล้วแต่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะฝากไว้นะคะกับคำคมสุดท้ายนะคะ ฉันขยันเหลือเกินแม้ลำบากใครว่ายากฉันไม่รู้ดูที่ผล อุปสรรคไม่ทำให้ฉันจำนน ขอเป็นคนมีเป้าหมายแพ้ไม่เป็นขอเป็นคนมีเป้าหมายแพ้ไม่เป็นนะคะยังไงแล้วนะคะเดือนนี้นะคะเชื่อว่าออนนะคะสามารถเป็น New Aquamarine ให้กับ Victor ได้อย่างแน่นอนค่ะขอคืนไมค์ให้กับ MC นะคะ
เย้